นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พลอากาศเอก ชลิต พุกผาสุของคมนตรี รองประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษา พร้อมคณะที่ปรึกษาอนุกรรมการ ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เยี่ยมชมงานพัฒนาผลิตภัณฑ์และสินค้าของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ซึ่งเป็นการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง 6 แห่ง ต่อจากนั้น นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี เป็นประธานเปิดการประชุม โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจร ปี 2566 โดยมีพลอากาศเอก ชลิต พุกผาสุของคมนตรี รองประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษา พร้อมด้วยนายประวัติ นวมรัตน์ เลขาธิการกปร.ผู้บริหาร ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาทั้ง 6 แห่ง เจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.ศูนย์ศึกษาการพัฒนา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม การดำเนินงานโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้รวมถึงเทคโนโลยี ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่เหมาะสม และยังดำเนินการเชิงรุกด้านการตลาด โดยเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่อยู่รอบศูนย์ได้อย่างโดดเด่น และในปี 2565 มีประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับประโยชน์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย จำนวน 29 หมู่บ้าน 7,859 ครัวเรือน มีผู้เข้ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศกว่า 100,000 คน สำนักงานกปร. ในฐานะหน่วยงานกลางในการกำกับดูแลและสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนา ได้มีการจัดประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจรมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเสนอการดำเนินงานที่สำคัญตามกรอบยุทธศาสตร์ 3 ด้าน ได้แก่ ด้านการศึกษา ทดลอง วิจัย และพัฒนา ด้านการขยายผลการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ และด้านการบริหารจัดการองค์กร เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการดำเนินงานให้เหมาะสม เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสืบไป